กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ เข้าได้นะคะ เข้าพี่คิวพี่อาร์พี่โค้ดน้องสาวโซ่ไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะน้องสาวโซ่กลับบ้านนะคะ น้องสาวโซ่ให้ดู พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ทุกคน อันนู้นไม่ใช่บ้านน้องสาวโซ่นะ ไม่ใช่บ้านน้องสาวโซ่นะคะ แต่น้องสาวโซ่ให้ดูบรรยากาศแถวบ้านนะคะ บ้านน้องสาวโซ่เล็กนะคะ เล็กมากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยก็จะเป็น 08 นะคะ บวกลบคูณหารได้ 15 นะคะ 9 1 บวกลบคูณหารได้ 28 23 บวกลบคูณหารได้ 22 เบิ้ล ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 07 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 23 สำหรับเด่นเม็ดเดียวนะคะ ให้รูด 8 นะคะ แล้วก็ 1 ก็จะมี 80 81 82 83 85 86 87 แล้วก็ 89 นะคะ มาอยู่บ้านก็จะไม่ค่อยสวยเลยนะคะ ทุกคนไม่มีโต๊ะเขียนนะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น 82 นะคะ 89 80 เบิ้ล 88 เอาด้วยนะทุกคนนะ มีแน่นอนนะคะ 86 แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะขอเป็น 83 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ เดี๋ยวหนูขอลงเป็นคลิปเดียวนะคะ ทุกคนกับสายด่วนนะคะ ตามด้วยสายด่วนนะคะทุกคน เพราะหนูว่าไม่ได้ลงให้เลยนะคะ ไม่แยกนะ ช่วงนี้กลับบ้านก็ไม่มีเวลาแล้วนะคะ ทุกคน ไปทำธุระนะคะกลับบ้าน เด่นนะคะก็จะเป็น 93 80 98 สำหรับตัวเน้นนะคะ 15 64 ตัวชอบนะคะ ตัวชอบก็จะเป็น 28 23 นะคะ อย่าลืม 68 นะคะ อย่าลืม 63 94 สายด่วนนะคะ ทุกคน จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า